ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับเราด้วยนะครับ
ใช่อย่าลืมไปดูคุณพุทธด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยจ้ะกิ้งกิ้งกิ้ง
มีลูกสองคนแล้วอ่ะ
เมื่อไหร่ล่ะ
พูดถึงอะไรฮะ อยู่คนเดียวค่ะโสด แต่ดูคุยแซ่บโชว์ได้ค่ะ
ผมมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งคนนะครับใครที่มีปัญหาคอดำนะฮะขัดขี้ไคลถูเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับรวมถึงผิวหมองคล้ำไม่สว่างใสห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดนะครับเพราะว่านี่คือการกลับมานะครับของสบู่ที่มีชื่อว่า SEISOU Soap นะครับสบู่ที่ขายดีที่สุดนะครับในรายการของเรานะครับวันนี้จะมาช่วยคุณนะฮะกำจัดปัญหาเหล่านี้นะครับและคนนี้เป็นคนที่ใช้จริงด้วยนะครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับพี่มิ้นท์
ใช่
สรรัญสวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะพี่มิ้นค่ะ
ะ
บสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จริงเอาจริงๆเจอเจอพี่มิ้นในจอทีวีบ่อยมากเอาแบบหนูเจอบ่อยมากอ่ะ
จ้ะ อ่ะเจอทุกช่องยกเว้นช่องแช่ไข่ช่องผัก
อ๋อ
ครับ
นะ
ใช่
ช่องเย็น
ฮะ
อ่ะ
อันนั้น
ถ้าเจอถ้าเจอถ้า
ไม่เจออันนั้นไม่เจอ
ไม่มี
เจอในช่องนั้นแปลกแล้วครับ
ใช่ไหม
ใช
ครับ
อ่ะเดี๋ยววัน
่
ผม
นี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าใครที่ดูรายการคุยแซบโชว์วันนี้ ถือว่าโชคดีมากพิเศษสุดๆ แล้วห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน
อือหือ
เพราะวันนี้จะมาดูแลคุณผู้ชมที่มีปัญหาผิวโดยตรง
ครับ
ใครที่มีปัญหานะคะ หน้าหมอง หน้าคล้ำ หน้าไหม้หน้าดำใช้อะไรก็ไม่เคยขาวใสมาก่อน
อ่าฮะ
ใครที่มีปัญหาจุดด่างดำบนใบหน้า เป็นสิวด้วย เป็นฝ้า เป็นกระ เป็นปืดปืดใช้อะไรมาหน้าไม่เคยดีเลย
ครับ
บางคนมีขี้ไคลนะคะ ขึ้นตามหลังคอ ง่ามแขนง่ามขา
อุ้ย
ข้อศอก หัวเข่า เป็นมาเป็นสิบสิบปี ใช้อะไรมันก็ไม่ดีขึ้นเลย
ชอบมีขี้ไคลขึ้นหลังหูอะครับ
ใช่ไหมใช่ไหมส่วนมากเวลาเราอาบน้ำเราจะเว้นส่วนนี้
ใช่ฮะ
ย้ำคุณผู้ชมเลยว่าวันนี้ถ้าคุณผู้ชมฟังมิ้นจนจบนะ คุณจะสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
จริงปะเนี่ย
ตัวนี้เลยค่ะ พูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าโม้คุ้นไหมคุ้นไหม
อุ้ยอันนี้เคยอันนี้คือขายดีมากเซ
อ่ะคุ้นไหมคุ้นไหม
อ่า
ขายดี
โซโซฟ
ฮะ
กลับมาแล้วตามคำเรียกร้องค่ะ SEISOU Soap ตัวนี้บอกเลยว่าใครที่กดไม่ทันคราวที่แล้วคราวนี้มาแค่สามร้อยสายเท่านั้น
ครับ
ตัวนี้แก้ปัญหาหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าสิวหน้าฝ้าหน้ากระตัวเป็นสิวตัวเป็นด่างดำหรือว่าตัวคลิกไคลระเบิดปุ้งตั้งแต่ครั้งแรก
อุ้ยจริงเห
อันนี้
อุ้ย
รอ
ครั้งแรกคือเขาขายดีมากวันนี้ย้ำคุณผู้ชมนะแค่สามร้อยสายเท่านั้นเชื่อไหมว่าทำไมมิ้นถึงแบบชอบตัวนี้มากแล้วขอมาพูดเลยว่าตัวนี้ดียังไงเพราะพี่มิ้นเป็นคนไม่เคยชอบใช้สบู่ก้อน
อือฮึ ครับ
ไม่ชอบใช้เพราะว่าเราเคยใช้ตั้งแต่สมัยเด็กๆและพอเราอ่ะใช้สบู่ก้อนแล้วเรารู้สึกว่ามันเอียดมันมันตึงผิวเราไม่ชอบ
อืม ผิวมันแห้ง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามีปัญหาผิวมาตลอดซึ่งนี่หน้าพี่มิ้นเองนะทุกคนอย่าตกใจ
อ่านี่คือ
พี่มิ้นเองพี่มิ้นพี่มิ้นพูด
พี่มิ้น <laughs> คนเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
พี่มิ้นเองอันนี้พี่มิ้นเอง
ไม่อยากจะเชื่อปืดๆที่หน้านั่นคืออะไรคะน่ะ
ถูก ฝ้าค่ะฝ้าแล้วก็มีปัญหาหมองคล้ำ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อ
หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมิ้นหน้าสดแบบนี้เพราะว่าออกรายการทุกรายการเนี่ยเราจะแต่งหน้าเราจะโบกเราจะโบ๊ะไว้เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่ทำงานทุกวันคุณผู้ชม
ครับ
ตื่นตีสี่แต่ห้าเกือบทุกวันเข้าบ้านก็สี่สาห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนหน้าเนี่ยจะหมกด้วยเครื่องสำอางตลอดเวลาถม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 ตลอดสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองคือหนึ่งสิวอุดตันนะคะแล้วก็สิวเนี่ยมันจะขึ้นบางทีเนี่ยมันอุดตันแล้วมันก็จะเกิดสิวระเบิดขึ้นมาบางครั้งหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าดำแต่เราโปะไว้ไงไม่มีใครเห็น
อืม
หนักสุดคืออะไร เวลาเราโปะหน้าหนาๆเราเจอไฟเราเจอแดดพี่มิ้นแว้นมอไซค์นะ
เอาเหรอฮะครับ
อ่ะแล้วถ่ายเวลาถ่ายงานเอาดงเอาดอสู้แดดมากเพราะว่าได้ตังค์
อ่า
บอกเลยว่าหน้าเป็นฝ้าไม่เคยมีใครเห็นหน้าสดนี่คือปัญหาผิวหน้ามิ้นที่หลายคนไม่รู้สุดท้ายวันนั้น
ครับ ครับ
พี่ดูรายการเรานี่แหละคุยแซ่บโชว์เอาจริงๆต้องยกมือไหว้ขอบคุณทางรายการด้วยนะคะวันนั้นพี่เติ้ลตะวันมาในรายการ
อ่า ครับ อ่า
ที่พี่เติ้ลมากับแฟน
ค่ะ
ครับ
อ่ะพี่เติ้ลมาออกรายการมาพูดคุยกันอัปเดตชีวิตใช่ไหม
อ่า กับพี่กระแต อืม
แล้วพี่เติ้ลน่ะเขาพูดถึงสบู่
อ่า
ตัวนี้ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมแกบอกว่าตอนนั้นน่ะพี่เติ้ลน่ะเขาพูดในรายการใช่ป่ะเขาบอกพี่เติ้ลน่ะเป็นพระเอกคือเราชอบพี่เติ้ลอยู่แล้วเนาะตั้งแต่ก่อนมีแฟนแล้วเขาหล่อเขาชอบพี่ชอบเขานั่นแหละแล้วพี่ก็เป็น
ครับ
เอฟ ซี เขาเราจะเห็นเขาตั้งแต่เขาเข้าวงการเขาหล่อยังไงจนเขามีครอบครัวคือพี่เติ้ลน่ะจะบอกว่าเป็นคนที่ทำงานหนักมากตั้งแต่ถ่ายละครทั้งในจอทั้งนอกจอทั้งกลางแดดจนสุดท้ายเขาผันตัวเองใช่ไหมมาเป็นผู้จัดละครเป็นผู้จัดละครเนี่ยคือต้องเครียดกว่าเดิมสิวเขาก็ขึ้นหน้าเขาก็หมองและความเป็นผู้ชายอ่ะพี่เติ้ลบอกว่าไม่ชอบใช้อะไรยุ่งยากในชีวิต
ครับ
พี่เติ้ลขออะไรตัวเดียวจบได้ไหมแล้วพี่เติ้ลเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวนี้
อ๋อ
เนี่ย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 จะบอกว่าตัวนี้นะพี่เติ้ลเขาใช้แค่ล้างหน้าอย่างเดียวคุณผู้ชมแล้วโลชั่นโลชั่นเขาแทบไม่ทาเลยอะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัวนี้พี่เติ้ลเขาทำมาดีมากนะคะหนึ่งเลยใช้ล้างเครื่องสำอางได้สองเลยนะคะใช้ในเรื่องของการบำรุงผิวได้สามเลยนะคะตัวนี้ช่วยในเรื่องของการเออประหยัดเงินเวลาหลายคนที่อยากเข้าสปาอ่ะหลายคนฟังแล้วอยากได้คุณผู้ชมเชื่อป่ะใช้ครั้งแรกนะแล้วคุณเดล้างหน้าเสร็จนะคุณล้างหน้าเสร็จคุณเงยหน้าออกมาอย่างนี้นะคุณจะตกใจหน้าตัวเองหน้ามันจะแบบใส่วาบออกมาอย่างนี้เลยอะคือเหมือนเขาเอาความหมองคล้ำเราออกตั้งแต่ครั้งแรกอะและถ้าเราเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำมิ้นขอสามวันถึงเจ็ดวันคุณผู้ชมเชื่อมั้ยสิวจะแห้งแล้วผิวจะใสมาก
อืม ครับ โอเค
วันนี้ขอพี่เติ้ลมา
ฮะ
สามร้อยเซต
ขอโปรเลยดีกว่าสาม
ว้าว
จริง
ร้อยเซตที่ว่านี่มันต้องมีอะไรยังไงบ้างครับ
ไปเช็คได้ทุกแพลตฟอร์มเลยวันนี้ที่นี่ถูกที่สุดเพราะว่าตัวนี้เขาเป็นตัวขายดีนะตัวนี้มิ้นบอกเลยนะว่าหนึ่งก้อนราคาปกติเนี่ยสองร้อยเก้าสิบบาทพิเศษนะวันนี้คุ้มสุดๆเอาไปห้าก้อนเลยห้าก้อนตรงนี้นะคะจากราคา
ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทคุณผู้ชมฟังดีๆนะจ่ายวันนี้แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นและยังไม่พอมิ้นแถมนะคะถุงตีฟองให้ไปอีกห้าถุงแบบนี้
ว้าว
เท่ากับคุณผู้ชมจ่ายแบงค์พันมีทอนนะแล้วมิ้นส่งให้ฟรีด้วย
โ
ครับ
วิธีการสั่งซื้อใครเร็วใครได้นะแม่จ๋าหรือ
ห
ครับ
ใครเร็วใครได้นะคนที่มีปัญหาผิวเอาหยิบโทรศัพท์มานะคะแล้วก็กดไปที่กล้องถ่ายรูปตัวเองกดมาที่สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอสีเขียวๆทุกคนเห็นไหมคะเอากล้องถ่ายรูปถ่ายนะคะสแกนตรงสีเขียวๆตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นไลน์ขึ้นมานะคะหรือใครถนัด add ไลน์เข้าไปในไลน์แล้ว add คำว่านะคะคุยแซบมอนะคะเสร็จปุ๊บมันจะเด้งเข้าไปในไลน์พอเด้งเข้าไปในไลน์ปุ๊บเนี่ยมันจะมีข้อความขึ้นมาปุ๊บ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 ไม่ต้องสนใจจ้ะแม่จ๋า อยากได้กี่เซตบอกเขา พิมพ์ว่า หนึ่ง เซตปุ๊บแม่โอนตังโอนตังเสร็จปุ๊บ หนึ่ง ชุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเอาไป สิบ ชิ้น สบู่ ห้า ถุงตีฟอง ห้า เป็น สิบ ชิ้นใช่ไหมส่งสลิปแปะเข้าไปในไลน์ปุ๊บแจ้งชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เสร็จสับปุ๊บแค่นั้นได้สิบแล้วจ้าตอนนี้
ครับ
run แล้วใช่ไหม run มาแล้วเห็นไหมบอกแล้วปุ๊บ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 วิธีการการสั่งซื้อของเราง่ายมากนะเอากล้องถ่ายรูปถ่ายหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้พึบแค่นั้นคุณผู้ชมสายไปเป็นร้อยแล้วค่ะ
ครับ
บอกแล้ววันนี้โปรนี้สายไปเป็นร้อยแล้วใช่ไหมพี่บอกแล้วโปรนี้ขายดีมากย้ำนะหนึ่งก้อนสองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เอาไปห้าก้อนถุงตีฟองอีกห้าถุงทั้งหมดสิบชิ้นจ้ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
โอ้โห เยอะมาก
ครับ
สแกน คิว อาร์ Code ด่วนเลยจ้าคือจะบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะตัวตัวสบู่ของเรานี่นะเขามีส่วนประกอบเด่นมากเราใช้สมุนไพรทั้งหมดอ่ะสิบสองชนิดนะคือต้องบอกว่าสบู่สมุนไพรสิบสองชนิดเนี่ยบางยี่ห้อนะไม่มีแต่เราเอาของดีทั้งหมดมาไว้ในนี้เอาเด่นๆเลยนะตัวแรกเลยนะคะเป็นหญ้าเงือกปลาหมอตัวนี้คนที่เป็นสิวนะบอกเลยนะใครที่ชอบเป็นสิวละอุสิวอักเสบสิวผดอ่ะเวลาขยี้ฟองออกมาปุ๊บอ่ะเอาฟองอ่ะประกบประกบตรงสิวนะตอนล้างหน้านะแล้วพอกทิ้งไว้ประมาณสักห้าวิสิบวิแล้วค่อยล้างออกสิวมันจะแห้งเลยเธอคุณผู้ชมย้ำช่องทางนิดนึงพี่จ๋าเหลือไม่ถึงร้อยสายตอนนี้มิ้นบอกเลยพี่เติ้ลให้มาแค่สามร้อยเซตนะเพราะเขาขายดีอยู่แล้วเขาขายช่องทางอื่นเขาขายดีอยู่แล้วแต่ว่าขายสองร้อยเก้าสิบแต่ในรายการเราลดนะจาก
ครับ อ่า
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทตอนนี้เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแบงค์พันมีทอนเอาไปสบู่ห้าก้อน
ครับ
ถุงตีฟองห้าถุงทั้งหมดสิบชิ้นจะแม่จ๋าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตุนได้ตุนเก็บได้เก็บค่ะนะคะ add ไลน์เข้ามาค่ะที่ ไลน์ แอดใส่ตัว at ก่อนนะ at นะคะคุยแซบมอหรือเอาโทรศัพท์กดมาที่ตัวสีเขียวๆตรงนี้ไหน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 ตรงนี้ละค่ะตรงนี้ไหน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 เอาก็อันนี้ไหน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 ค่ะเอาก็อันนี้ไหนโทรศัพท์จออ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลยมันจะเข้าไปในลิงก์ไลน์พอเข้าไปในไลน์ปุ๊บแม่กดก่อนนะว่าอยากได้กี่ชุดย้ำคุณผู้ชมนะตัวนี้นะหน้าสว่างกระจ่างใสลดสิวลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำใช้ได้ใช้ได้ทั้งหน้าใช้ได้ทั้งตัวเป็นทั้งตัวทำความสะอาดเป็นทั้งตัวบำรุงสารสกัดทั้งหมดสิบสองชนิดพี่เติ้ลให้มาแค่สามร้อยสายไม่เพิ่มใช่ไหมพี่ไม่มีเพิ่มด้วย
คิว อาร์ code ค่ะ ใช่
โอ้ย
เอาสิเหลือไม่ถึงห้าสิบเซตตอนนี้ย้ำนะ
ครับ
ได้สบู่ไปเลยห้าก้อนนะคะถุงตีฟองอีกห้าถุงทั้งหมดสิบชิ้นจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ add ไลน์เข้ามาได้ที่ at นะคะคุยแซบมอหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยส่งฟรีส่งฟรี
อ่าโอเค จัดกันไปเลยนะครับคนละมากกว่าหนึ่งชุดได้เลยนะ
เลิศมะ
ของมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะครับ
ใช่ ยังทันใช่ไหมพี่ยังทันใช่ไหมยังทันเนาะ
ทาน
โค้ง
ยัง
ทานอ่ะรีบ
สุดท้ายอ่ะยัง
ทันเนาะโอ
รีบรีบเลย
ทัน
ยังทันนะโอเค
นะคะแอดคุยแซบมอลนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่มินด้วยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
ะขอบคุณค่ะ
ับ
ดูคุยแซ่บ Show จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe
กดกระดิ่ง
กันด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ